มีน้อยให้ตามน้อยมีปานกลางให้ตามปานกลางมีมากก็ให้ตามมากท่านจงกินท่านจงทานจงใช้ซ้อยบริโภคจงก้าวสู่เส้นทางแห่งอริยชนท่านจะเป็นผู้ชนะโลกทั้งสองหลังจากนั้นยังสอนวิธีใช้อีกได้มาแล้วพึงใช้ซ้อยอย่างนี้ เลี้ยงตนเองให้อยู่เป็นสุขสุขีอัตนังปริหารตุเลี้ยงบุตรภรรยาสามีทาสกรรมกรลูกจ้างที่มาอยู่ด้วยให้เขาอิ่มน้ำสำลานใช้แรงกายเขาให้อยู่เป็นสุขหลังจากนั้นสอนให้รู้จักเสียภาษีแก่ประเทศชาติได้บุญนี้น่งก็ได้เสียภาษีเยสุลีภาษีไร้เดีย้สดไรมีก็ได้ ปัญจะลีกตาหูติท่านจงทำพลีกรรมห้าประการราชพรีสงเคราะพระราชาแว่นแคว้นแผ่นดินเสียภาษีพดุงรัฐบำรุงและแว่นแคว,ว้นจะได้อยู่ด้วยกันคนจนๆจะได้มีส่วนได้รับพระพุทธเจ้า,จากลมาว่าญาติพีสงเคาะญาติตนเองพี่น้องได อยู่ได้อาศัยหันหนามาาไผ่พิงเดือดร้อนกับยิบยืนให้กันปอมนมวนให้บ่าเพ็หาบาทไปเอามาใส่อยสิบเดอบ่แม่นได้ต่อมาปุพเปรตรีทำบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปที่มีบุญคุณแก่เรานี่อติธิพรีตรงนี้ไม่รู้ว่าแปลผิดหรือแปลถูกบอกว่าติ พลีอะน,นี่แปลว่าไม่ติธิทิธิแปลว่าวันวันที่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้อะไรเกิดขึ้นวันฉุกเฉินน่าจะแปลว่าอย่างนั้นเอาไว้เนอเอเหยาะขอดออมปอมไปหันเท่อเจ็บวปวดท้องปวดแขวปวดข้างเพื่อเป็นจังนั้นจั่นีกับใบออกมาหลดนี่พระพุทธเจ้าท่านฉลาดมากท่านสอนไว้ ซอนให้หาซ้อนให้ใสซ้อนให้กินเป็นต่อมาก็มีอีกคำว่าโซดถิงอัตนังกรโรติกระทำความปลอดภัยให้แก่ตนเองบ้างเอาไปฝากธนาคารไว้นี้เธอมันเป็นจังสันจังสี่งับแงบมามือแดงนี้กระสิเด็ก่อซื้อกระโลงน้ำพ่น,นสุดท้าย ประดิษฐานทักขินาทานอันสูงส่งไว้ในหมู่สมณะพราหมณ์ผู้ทรงศีลอันจะเป็นไปประโยชน์เบื้องสูงยังอารมณ์เลิศให้เป็นไปเกื้อกูลแก่สวรรค์